ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ จากที่มีหลายๆคนคอมเมนต์บอกผมมานะครับว่าพี่ครับพี่ช่วยทำคลิปรีวิวสินค้าสำหรับผู้ชายในเซเว่นหน่อยได้ไหมครับ ผมก็เลยจัดให้นะครับ วันนี้ผมก็เลยไปเซเว่นมาแล้วก็ไปดูว่ามันมีอะไรที่เราจะสามารถใช้ได้บ้าง แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การจัดแต่งทรงผมที่เราจะสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นในราคาที่ไม่แพงแล้วก็คุณภาพโอเค แล้วก็เพราะว่ามันมีคนบอกผมว่า พี่ครับผมหาซื้อแว็กไม่ค่อยได้เลย ผมก็เลยคิดว่าเซเว่นนี่แหละมันต้องมีบ้างแหละแถวแถวบ้านคุณไม่ว่าบ้านคุณจะอยู่แบบธุรกันดารขนาดไหน หรือว่าบ้านคุณจะอยู่แบบในเมืองหรือว่านอกเมืองอะไรเนี่ยมันต้องมีแน่นอนแถวแถวบ้านคุณอะ แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ใน Facebook ใน Instagram หรือแม้กระทั่งใน Lazada เนี่ยมันก็มีเพียบแล้ว ซึ่งมันจะจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านคุณเลย มันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าคุณ หาจริง ๆนะครับ นี่เป็นของที่เซเว่นแถวๆที่ผมอยู่มี แต่ผมคิดว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีในทุกๆเซเว่นอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่าคุณโชคดีเนี่ยมีเซเว่นที่แบบว่าขายของเยอะๆ หรือว่าสาขาใหญ่ๆเนี่ยคุณก็จะมีตัวเลือกได้มากกว่ามีสีอื่น แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นให้เลือกมากกว่า แต่ว่าของที่ผมจะเอามาเนี่ยมันก็ผมเห็นในทุกๆเซเว่นอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่ามันต้องมีในทุกๆเซเว่นแน่นอน ชิ้นแรกเลยนะครับเป็นของที่หลายๆคนเห็นกันบ่อย แล้วก็ผมคิดว่า ต้อง ทุกๆคนก็ต้องมีประสบการณ์ที่เคยใช้กันมาบ้างแหละ ก็นั่นก็คือ gatsby นะครับ อันนี้เป็น gatsby Harajuku Style หรือว่าที่เราเรียกกันว่า gatsby สีเทานั่นเอง ตัวนี้เนี่ยผมเคยใช้อยู่เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้อยู่ทุกๆวันในตอนที่แบบว่าผมเริ่มเซ็ตผมใหม่ๆนะครับ แต่ว่า packaging อันก่อนเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป เพราะว่า อันก่อนเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะ ฝามันจะเป็นสีดำฝาตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็เปลี่ยนแค่ packaging แต่ผมมีความรู้สึกว่าเนื้อของมันเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วย กลิ่นตัวนี้ก็หอมเลยแหละ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปล้างผมก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะมาเซตให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดผมใช้ตัวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เปียกแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเซตให้ดูดีกว่าว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เช่นเคยครับ ผมจะไม่ลืมที่จะใช้ผลิตภัณฑ์กันความร้อนนะครับ ตอนนี้ผมก็แห้งแล้วนะครับ ผมจะไดร์ให้ประมาณแบบ 90% ก่อนนะครับ เพราะว่าแว็กตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้ในขณะที่ผมกำลังแห้งอยู่ อันนี้ผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งดวง <laughs> หนึ่งแควก จะเรียกอะไรดีล่ะหนึ่งนิ้วแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จกันแล้วนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันก็โอเคนะครับ ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เพราะผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง เพราะปกติก็ผมก็ใช้อยู่บ้าง บางวันที่แบบไม่อยากจะอะไรมากมาย แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันต้องใช้เยอะนิดนึง เพราะว่ามันไม่ค่อยจะอยู่ทรงสักเท่าไหร่ แล้วก็แต่ว่า มันก็ทำให้เราดูแบบว่าไม่มีเหมือนกับไม่ค่อยมี ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่บนผมสักเท่าไหร่ แล้วก็ ผมคิดว่ามันสามารถแบบ จัดแต่งทรงง่ายมันไม่ได้อะไรยากมากมาย แล้วก็ มันก็โอเคสำหรับราคาของมันรู้สึกว่ามันจะอยู่ประมาณ 39 บาทรู้สึก ยังไงผมก็จะเขียนไว้ให้ข้างๆแล้วกัน แต่ถ้าผมจะไม่ผิดก็ 39 บาท โอเคครับ มาถึงอันที่2นั่นก็คือ Gatsby Spiky Style นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Gatsby สีแดงนั่นเอง ซึ่งข้างขวดมันเขียนว่า สำหรับผม สั้นถึงผมสั้นมาก แล้วก็จะ อยู่ทรงได้นาน แล้วก็ดู เป็นปกติไม่ได้แบบด้าน แล้วก็ไม่ได้แววอะไรมากมาย ซึ่งอันนี้ผมใช้คือแบบใช้มาแบบเกือบหมดแล้วอ่ะ อันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นตัวแรกเลยที่ผมเคยใช้ในการเซ็ตผมเนี่ย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมตัดผมสั้นแล้วก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปล้างผมก่อนแล้วจะมาทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวนี้ โอเคครับ และตอนนี้ผมก็ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าเจ้าขวดสีแดงเนี่ยจะเป็นเจ้ากระปุกสีแดงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนื้อมันจะเหลวกว่าตัวที่แล้วนิดนึงนะครับ ก็ใช้ในปริมาณที่เท่ากันจะมาดูกันว่า มันจะแตกต่างกันขนาดไหน โอเคครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการเซ็ตผมจากเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะแตกต่างจากเจ้าตัวนี้ตรงที่ว่าอันที่แล้วเนี่ยเหมือนจะ ไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่ อันนี้คือหนักกว่าอีก แล้วผมคิดว่าเนี่ยก็อย่างที่มันบอกสำหรับผมที่สั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีผมที่สั้นก็มันน่าจะเหมาะกับคุณ เพราะว่าผมก็คิดว่ามันก็เซ็ตง่ายนะ แต่ว่ามันน่าจะเหมาะกับผมสั้นมากกว่า ไม่ค่อยเหมาะกับผมยาวหรือว่าผมกลางๆเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ และตอนนี้ผมก็ล้างผมเสร็จแล้วนะครับ และเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวสีม่วงเนี่ย หรือว่าGatsby Mohawk Style เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แห้งไปประมาณ 80-90% แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาลงแว็กกันดีกว่า แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ กลิ่นมันก็ค่อนข้างเหมือนกันทุกตัวนะ ไม่รู้สิ อันนี้มัน แต่ว่าอันนี้เนื้อมันจะเหลวกว่านะครับ ตัวนี้แทบจะเป็นครีมเลย
Waiting on somebody to come through and fuck with me. Put in work, make it up for me. No other bitches, they got nothing on me. Take your time, no need to rush with me. How could you resist what I got to give? How could you resist what I got to give?
โอเคครับ และนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ตัวนี้ผมคิดว่าก็โอเคเลย เพราะว่ามันจะอยู่ทรงมากกว่าตัวสีเทาแล้วก็ตัวสีแดงเนี้ยทรงที่ว่าผมจะไม่ยาวมากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะดีเลยแหละ ถ้าตัวนี้เนี่ย ซึ่งผมคิดว่าพวก Gatsby รุ่นแบบนี้เนี่ย รุ่นพวกนี้เนี่ย พวกที่มีขายตามเซเว่นพวกนี้เนี่ย มันน่าจะเหมาะกับคนที่มีผมสั้นมากกว่าผมยาวนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเขียนอย่างนั้นก็เถอะ แต่ว่าไม่รู้สิสำหรับผม ผม เป็นคนที่เซตเนี่ย ผมก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับผมที่สั้นมากกว่า แต่มันก็โอเคนะสำหรับที่ผมใช้มันก็โอเค เพราะว่านี่มันผมไม่ได้ใช้อะไรเลย แม้กระทั่งสเปรย์แม้กระทั่งมูสหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมก็ใช้แต่ตัวแว็กนี้อย่างเดียวเลย เพื่อว่าจะได้รู้จริงๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับผมทรงสไตล์ของผมเนี่ยเพราะว่าผมก็เคยใช้มาอยู่แล้วผมก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยโอเคแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็สีม่วงเนี่ยมันก็ที่ผมเพิ่งเคยใช้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าผมสั้นเนี่ย ก็คงจะเซ็ตได้โอเคเลยแหละผมคิดว่าผมก็คงจะชอบเลยแหละถ้าเกิดว่าผมน่าจะสั้นกว่านี้เนี่ย มันก็คงจะดีกว่านี้แล้วก็เซ็ตได้ง่ายกว่านี้นะ แล้วก็สีแดงนะครับผมคิดว่าสีแดงกับสีม่วงเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากๆซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะทำออกมาทำไมแบบใกล้เคียงกันอะไรขนาดนี้ซึ่ง ที่ผมอ่านนะ ทาง gatsby เขาก็บอกมาว่าตัวสีม่วงเนี่ยมันจะแข็งกว่าตัวสีแดงแต่ซึ่งผมคิดว่า ตัวสีแดงเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมายผมคิดว่าแว็กของ gatsby เนี่ยมันก็ใช้ได้ในยามที่แบบว่าคับขันหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอาจจะเพิ่งจะหัดเซ็ตผมหรืออะไรเนี่ยมันก็โอเคเลยผมก็ใช้ตัวนี้ในตอนที่ผมเริ่มหัดเพราะว่าหนึ่งเรื่องราคาเลยมันไม่ได้แพงเวอร์วังอลังการนี่ก็30กว่าบาทซึ่ง30กว่าบาทมันก็โอเคแล้วมันก็ใช้ได้นานอยู่นะ แล้วก็2มันหาซื้อได้ง่ายง่ายแบบเซเว่นเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ เรื่องในการล้างออกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วถ้าเกิดบริษัท gatsby คุณดูของผมอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดอยากให้ผมลองหรือว่ารีวิวตัวไหนเนี่ยก็ติดต่อผมมาได้นะครับ โอเคครับแล้วก็3สีเนี่ยผมคิดว่าผมเห็นในเกือบทุกเซเว่นอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็อาจจะมีสีฟ้าหรือว่าสีเขียวในบางเซเว่นที่ว่าเขามีของขายเยอะๆหรือว่าสาขาใหญ่ๆหน่อย ซึ่ง มันก็คงจะไม่ต่างกันมากมายสำหรับผมแต่ว่ารู้สึกว่าสีเขียวสีฟ้าเนี่ยมันจะทำให้ผมเราดูแบบว่า มีความมันวาวมากขึ้นกว่าสีพวกนี้มั้งเดี๋ยวผมถ้าผิดพลาดยังไงเดี๋ยวผมจะลองแก้ให้ดูโอเคครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้เป็นเจลเนี่ยแต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะ ซื้อมาแล้วใครจะใช้ ถ้าเกิดว่าที่ผมดูมาดูข้อมูลมาแล้วก็สอบถามช่างทำผมช่างตัดผมหรือว่าคนที่ใช้เนี่ยมาเนี่ยเจล Up to You กับเจลจีลองเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลยมันค่อนข้างจะแข็งแล้วก็อยู่ทรงได้นาน ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ลุคที่แบบดูเป็นเจลดูแบบแข็งๆดูแบบเซ็ตผมมาเนี่ยซึ่งผมไม่ค่อยชอบแต่ว่ามันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมถ้าเกิดว่าคุณชอบก็โอเคคุณก็ซื้อลองมาซื้อกันดูลองซื้อไปใช้กันดูแล้วก็บอกผมด้วยว่าเป็นยังไงแต่ว่าผมคิดว่า2ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยแหละ โอเคแล้วก็มาถึงในเรื่องสเปรย์กันบ้างปกติแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สเปรย์อยู่แล้วซึ่งนานๆที่ผมจะใช้ แล้วก็สเปรย์ที่ผมจะพูดเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นกันมาแน่นอนนั่นก็คือสเปรย์ขวดสีฟ้านี่เองซึ่งผมคิดว่าผมเคยลองใช้ดูแล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมแต่ว่ามันก็เป็นแค่สำหรับผมนะซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันจะ แห้งเร็วมากแล้วก็ทำให้ผมแข็งมากๆด้วยแหละ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบอยากให้มันล็อกผมให้อยู่ตลอดวันเนี่ยก็ใช้กันได้เลยผม คิดว่ามันเยี่ยมเลยแหละโอเคนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ว่าเป็นสเปรย์นะครับนั่นก็คือสเปรย์ของ Schwarzkopf Tough Power ซึ่งเซเว่นข้างที่ผมอยู่เนี่ยมันดันหมดพอดีซึ่งผมก็ เลยไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยผมเคยลองใช้จริงๆแล้วก็ผมคิดว่ามันโอเคเลยแหละมันไม่ได้เหมือนตัวสีฟ้าที่แบบมันจะแห้งเร็วแล้วก็ล็อกผมอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ โอเคเลยในราคาของมันแล้วก็ ระดับหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบในลุคที่แบบว่ามันให้มันล็อกผมดูแบบเราเซ็ตผมมาเนี่ยก็ใช้กันลองไปใช้กันดูได้นะครับ โอเคครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมรีวิวคลิปของที่ไหนไม่ว่าจะเป็นบูธวัตสันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บิ๊กซีโลตัสอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับแล้วก็ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับพวกgrooming พวก ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับหน้าผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับตัวอะไรเนี่ยในเซเว่น ก็ติดตามกับคลิปของผมได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับและอย่าลืมกด subscribe ช่องผมด้วยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กด แล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอะไรหรือว่าต้องการสอบถามอะไรผมเนี่ยก็คอมเมนต์ถามผมข้างล่างก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถามผมไปใน Facebook เนี่ยบางทีผมอาจจะไม่ค่อยตอบเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆ ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ตอบใครไปซึ่งผมพยายามอยากจะตอบทุกๆคนแต่ว่ามันเยอะมากๆจริงๆก็ โอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า ไป